สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อมากินข้าวมื้อนี้มีหยังมีตำบักหุ่งตำบักหุ่งคือเก่าใส่บักขามดำปื้อๆแคบหมูแล้วก็หนังปลาแล้วก็ใบกระเทียมดอกกระเทียมที่พี่เก็บมางวดนะผักก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้อาหารเน้นอาหารมากกว่า ไข่ต้ม เอ็นเนื้อทอดแล้วก็ปลาหมึกแห้งแล้วก็ทอดหมูยอที่เฮ็ดเองหั่นล่ะแล้วก็ปลาหวานเด้อพี่น้องเด้อมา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 ยั่วยั่วกินนำกันมื้อนี้ลูกชายมา กินนมคือเก่าค่ะมื้อนี้ลูกชายมากินข้าวนำข้าวเหนียวกับหัวกะนึ่งแล้วใหม่ๆมามาบัดนี้มากิน กินกินกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีสตอนำด้วยลูกเอ้ยเพราะหำคันบ่กินมากสตอก็เคี่ยวเอาเอามาให้แม่อืมอืมเอาพ่อตำเจียวบ่ได้กินอันนั้นหลายดอก เอาพ่อได้กินเจียวเนาะพี่น้องเนาะอ๋ออ๋ออ๋อข้าวข้าวข้าวฮ้อนฮ้อนข้าวเหนียวเอาใส่นี่เอา
Yeah.
เอาเด้อพี่น้องเด้อข้าวติดมือเนาะเอามันมัน <laughs> มามายั่วยั่วจุจั่วจ้าจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ขนมนำ
ค่อยสิกินในนี้ดอกมันจังสิมันจังสิแซ่บคันบ่กินในนี้บ่ค่ะ มามาแซ่บไม่ต้องเอามัน
อืม
เอามันใส่มือแซ่บปะ
ครับ
เอาส้มๆหวานๆแม่กินในนี้ด้วยมันจังสิแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้ออืม
หมดไป
ตำไว้ใส่กลีบกระเทียมนะเพราะว่าอันนี้มันกระเทียมอยู่แล้วเมื่อนะค่อยกินไปทำงานพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าว่าเธอกินนี่ยังมาเมื่อเนี่ยคือเหม็นเธอสูบยาบ่เรานึกบ่ออกว่าเป็นกินกระเทียมหรืออหย่างนะบุตร <laughs> แม่เลยว่าบ่บ่ฉันกินใบกระเทียมมาเอ็นมันเมื่อน่ะซื้อเนื้อสันมาเลาะเอ็นมันออกเอาแต่เนื้อมันให้ลูกให้ผัวกิน
ของแซ่บเก็บไว้
<laughs> ป้าป๋าแล้วบ่กินคือเอาดอก อืม หมูยอบ่หันทอดโดนโพดมันจะแห้งเอาแค่ให้มันฟูๆขึ้นเพราะเรารู้อันก็พอ มันสิพอดีนุ่มๆอ่ะ
ห่อมันแซ่บนะ
มา
อืม
มันแห้งโพด
อืมอืมอืม
อืมแซ่บพี่น้อง ผู้ใดถูกเลขอีกนะมื้อน่ะ งวดก่อนค่อยว่าแม่นค่อยสิได้กินเลขพี่บ้า งวดก่อนมันออกศูนย์เจ็ดค่อยว่าเบิ่งก่อนนะทื่นมันก่อนนะว่ะซื้อเจ็ดศูนย์ตัวละสองร้อยหามเอ้ยเสือกมาออกเจ็ดหนึ่งแม่ว่าอุ้ยตุตูนตุแพงอายุเจ็ดสิบงวดที่แล้วมาออกศูนย์เจ็ดแม่ก็เลยว่าซื้อก่อนนะพี่บ้าเทื่อมันออกเคยซื้อพี่บ้าเทื่อมันออกเจ็ดศูนย์ค่อยคือสิได้ซื้อแน่นๆข้างล่างอย่างเดียวตัวละสองร้อยคันถึงเนี่ยคักข่อยก็ละ <laughs> ซื้อเล่นก็ซื้อเบิดสองร้อยอืมนางปลาปลาบ้านนี้เขาเอิ้นปลาทอดคนบ้านนี้เขาบ่กินหรอกเขาบ่มักกินมันที่จริงเขาจะเห็นเป็นอาหารแมวอาหารหมาเนาะ <laughs> พอดีคนทางเอเชียมักกินคนจีนมักกินเขาเลยเฮ็ดขายซะเลยแพงกว่าฮอตแคบหมูอีกคนบ้านเฮามักกินของแปลกเขาก็เลยได้ขายซะอันนี้ก็การการผักขึ้นฉ่าย อืม ข้าวติดมือ
บ่ได้ดิ
ติดมือแม่ละ ยุ้ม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  ลอยเอามัน ลอยเอามันหมู มาทอด อืม
ของแซ่บ
อืมของแซ่บ อืม โอ้ป้าป๋ามาปิดประตูแล้ว เขาลืมปิดประตูเนาะ ยันลม เข้าแล้วคือ กระเทียม เก็บมาแตหลายมื้อแล้ว แม่เก็บมาเมื่อใดฮะ แม่นเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
สามสี่มื้อมาแล้ว
อืม จะเอาใส่กล่องโฟมไว้ ยังสดคือเก่า มื้อนี้ได้เลิกแล้ว ล้างล้างแล้วก็สิคั้นส้ม มันดำซื่อๆแต่มันยังบ่ทันแห้งเราต้องทอดอีกมันยังเพราะว่ามันมีเอ็นมันต้องให้มันแห้งๆ
อืม
ดีนะแก้วยังดีอยู่
ทอดไฟแห้งเหรอ
อืมต้องไฟแห้งข้นๆดูๆดูๆแป๊บเดียวกรอบแม่ทอด เด็กน้อยวัยรุ่นต้องเรียนรู้อีกเยอะเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะ การทอดการเฮ็ดกับข้าว จะเอาคือฝรั่งมาได้ สูตรนั้นสูตรนี้ ไข่ต้ม แม่ต้มไว้ หก
ก็ระดน
หกเจ็ดหน่วยบ่ ต้มไว้ว่าเออเอาไปกินกับผัก ลดความอ้วนพะ ลดสติมีแต่เพิ่มเนาะ เฮ็ด YouTube มาเนี่ยกินแล้วกินอีกอยู่นะออกกำลังกายไปมื้อเดียวนึง กินหลายกว่า ป้าปาแล้วลดอยู่เด้อเรากิน เราเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดน้ำปั่นโอ้กินเกือบบ่ได้ ปั่นฮอดเปลือกบักนาวใส่เพิ่นว่านี่ละมันลดหุ่นเพราะละลดลดอีโพค่อยกินกลืนก็ยากว่าซั่นเอาบ่
อืมเอาเลยสิอิ่มแล้ว
บ่กินแต่แคบหมู
เอาแล้ว
อืมกรอบอ่ะอืมเอ๊ะมันก็บ่หนาว
บ่ได้หนาวกินเผ็ด
ก็บ่หนาวปานใด
กินเผ็ดได้ร้อน
มันแดด อืมแดดดีหมูยอ
หมูยอแห้ง
อืมอืมมา
ยังบ่ตายฆ่ามันเลย
อืมสวน ใบไม้กำลังป่ง มันก็เลยเบิ่ง เป็นสีแห้งๆ เริ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวรอมันร้อนๆก็มันก็สีเขียวก็น่านั่งแซ่บๆ กินข้าวนำกัน กินซ้ำนี้ก็สิอิ่มแล้วมีลูกชายมากินข้าวนำแซ่บ กินแซ่บกินนัวญาติกันกินมันยังแซ่บกินผู้เดียวมันบ่แซ่บ
อืม
มีคนญาติมันฟ้าวกินยุบยุบยับยับยุบยุบยับยับ
เผ็ดบ่พา
แซ่บตัวบัดแม่กะยานมันเผ็ดบักพริกแห้งไหม
เผ็ดนิดหน่อย
อืมซ้ำนี่ละพอดีแซ่บเนาะอู้แคบหมูเสียเด้อบาดน่ะ
แซ่บนะเนี่ย
อืมเห็นบ่เนาะเห็นอยู่บ่
<coughs> ไป
เอา กินเลย
กินแล้ว
แม่ก็อิ่มอ่ะ
หมดแล้ว
ต้องกินยำให้มันอ้าปากมันอย่างสิแซ่บฝรั่งกินเขายำหุบปากถ้าเขากินกับฝรั่งเขาก็หุบปากเลย
อืม
กินผู้เดียวอ้าปากนะจวบจวบมันแซ่บเนาะ <laughs> ยำบ่อ้าปากมันคือเฮากั้นหายใจ มันสิกินบ่แซ่บอืมหวานดอกมันหวานจุ้ยๆค่ะกับตำบักหุ่งเพราะว่าตำบักหุ่งบ่ได้ใส่กระเทียมต้านมะเร็งค่ะเห็นคนนึงที่ตอนไปเรียนน้ำก่อนเราเป็นมะเร็งเต้านมกินหมอว่าเอาให้กินกูนอื่นเบียร์กระป๋องสีทอง <laughs> โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องมาเด้ออิ่มแล้วได้บานคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอเอาแค่นี้ล่ะเอาพอหอมปากหอมคอติดตามฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อมือใหม่หัดเห็ดเห็ดบ่เป็นถ้าผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกัน